สวัสดีครับมาพบกับพี่นัทนะครับ กับเกม ไลน์เรนเจอร์ นะครับ วันนี้เราก็มีเพชรครบ 300 เม็ดนะครับ แล้วก็มีตัวมาใหม่นะครับ คือเทพี อ่างทองคำนะครับ ซึ่งได้รับการอัปเดตจากเทพีอ่างอาบน้ำนะครับ แล้วก็โคนี่ หมวกสีชมพูนะครับ หรือผ้าคลุมสีชมพูนะครับ ก็ได้รับการอัปเกรดเป็นตัวอุลตร้านะครับ ขณะนี้ก็เวลาเที่ยงตรงพอดีนะครับ ไม่มีสูตรอะไรทั้งนั้นนะครับ เราจะมาลองสุ่ม ดูว่า มันแล้วแต่ดวงครับ ลองสุ่มดูว่าจะได้ตัวอะไรนะครับ ยังไงก็ขอให้ได้ตัวดีๆสักตัวหนึ่งนะครับ ไปลองสุ่มกันเลยครับ ภาพอาจจะไม่ชัดนะครับ เพราะว่าถ่ายจากมือถือนะครับ วันนี้เวอร์สตาร์มาคนแรก โอ้แซนดี้นี่เก่ามากเลยนะครับ ยังไม่เห็นตัวใหม่เลยนะครับ รู้สึกว่ากำลังใจ จะหมดแล้วครับ โอ้ตัวเก่าๆทั้งนั้นเลยครับ โอ้โหครับ ได้โคดี้ฟองสบู่มาหนึ่งตัวนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับ การติดตามดูคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ